พักก่อน ฝนก็ตก ไปรับลูกมาจากโรงเรียน ขากลับฝนตก
กลับมาถึงบ้านก็มาเฮ็ดกับข้าวอาหารเย็นไว้รอสามีเนาะจ้ะ สปาเกตตี้โบโลเนส เสร็จแล้วก็พาลูกเล่น ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละจ้ะ ชีวิตแม่บ้าน ชีวิตในต่างแดน ก็จะมีหลายอารมณ์นะจ๊ะ ปรับไม่ทัน เหมือนสภาพอากาศ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแดดออก ก็จะประมาณนี้ละจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Amy Mommy in UK ด้วยนะคะ
You like the red one? Where the red one? Where the red color? That's where the red color? Yes. Where's blue? Blue. <laughs> It's green. Yeah. With white. White. That's yellow. Yes. Yeah. Where the white color? Yes. Yellow. It's yellow. There, white. Yes, that's white. You put it back on. Yes. Yeah.